เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ไอ ดี เกมทีไรโดนโกงทุกที นี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
ที บี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้ มีดีให้เลือกเพียบ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ใครที่เบื่ออยากขาย ไอ ดี เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกัน เพจแท้ยอดไลค์ แปดหมื่น คนขึ้นไปจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม
Okay.
ฮัลโหลโจโจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผม วันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมยังไงก็ฝากช่อง God USOPP เอ็กซ์ ทู ไว้ด้วยนะครับผมนะก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับลงเล่นเกมนะครับผมยังไงก็ฝากทั้งสองช่องเลยเนาะทางช่อง God USOPP ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ God USOPP เอ็กซ์ ทู เนาะโอเคนะครับผมนะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับที่เมื่อวานสองวันนั้นทุกคนเออลงคลิปไปนะครับก็แบบคนมาให้กำลังใจเยอะมากๆเลยนะครับคือแบบร้อยคอมเมนต์ให้กำลังใจไปแล้วแบบ แปดสิบเก้าสิบ คอมเมนต์นะทุกคนคือแบบมันเป็นพลังให้ผมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะสู้ต่อนะครับผมจริงๆผมก็ไม่ได้ยอมแพ้นะครับแต่แค่แบบมันหมดกำลังใจหมดในการทำเนาะยังไงก็อย่าลืมช่วย support แบบนี้ต่อไปนะครับผมโอเคที่ผมอัดอยู่ตอนนี้นะครับผมนะคือตอนเช้านั่นเองนะครับของวันที่ สิบแปด นั่นเองนะครับผมนะก็อย่างที่รู้กันว่าช่วงนี้ผมก็ฝึกงานแต่ว่าก็ใกล้ที่จะจบแล้วนะครับผมนะใครที่รอผม stream อยู่นะครับอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมเรียนจบเมื่อไหร่เนาะเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนแบบเต็มรูปแบบนะครับผมโอเคตอนนี้ก็คือแบบตอนเริ่มเกมเห็นไหมมันก็ยังไม่ได้นะทุกคนแต่ว่าวันนี้นะครับผมนะผมก็แบบถ้าเกิดสมมติว่าผมรอตอนเย็นนะทุกคนเออผมก็จะอัดไม่ทันแล้วก็ลงคลิปไม่ทันนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาอัปเดตกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะเข้าไปแบบกิจกรรมหลักนั่นเองนะครับผมกิจกรรมที่จะมาอัปเดตวันนี้นะครับผมนะก็คือ re-rank นะครับผมมาเมื่อวานนี้เนาะก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับของการที่เราไต่ rank เนาะฤดูกาลใหม่ของซีซั่นสิบเก้านะครับผมนะก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ skin ที่เขาแจกประจำซีซั่นนี้นะครับผมนะก็คือ skin ของดีแลกนั่นเองนะครับผมนะดีแลกใครที่ชอบเล่นนะครับบอกเลยว่าแต่ก่อนนี้โกงมากๆนะครับตอนนี้เอาจริงๆผมยังถือว่าโกงอยู่นั่นเองนะครับสำหรับคนที่แบบเล่นช่ำๆแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการที่แบบมี ซี ซี โคตรเยอะนะครับผมนะรวมถึง ulti ที่สามารถใช้ได้สองครั้งคือการ carry อะไรต่างๆนะครับแบบระยะไกลเนาะแล้วก็เป็นการยิงเลเซอร์นะครับผมอันนี้คือแบบใครที่เล่นช่ำๆนะบอกเลยว่าเป็นก็ยังเป็นตัวที่โกงแล้วก็ปั่นอยู่ดีนะครับผมเพราะว่า ซี ซี อะไรเงี้ยมันหนามากๆนะครับส่วนโมเดลนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
魔法议会的使命不是为了改变世界，而是为了不被世界改变。
โอเคนะครับผมนะหลังที่ดูจบแล้วนะครับผมนะก็ skin ก็ถือว่าโอเคนะทุกคนก็ตรงคอนเซปต์นะครับผมนะก็สีขาวๆนะครับผมนะเพราะช่วงนี้เนาะ จี เอ็ม ก็จะแจก skin rank นะครับผมนะประจำซีซั่นก็จะเป็นโทนเสื้อขาวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ skin ดีแลกนี้ก็น่าจะถูกแจกนะครับผมนะในซีซั่นที่จะถึงที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับผมนะรวมถึง skin ใหม่ที่ผมมองว่าน่าจะอัปเดตเข้ามาพร้อมๆกันนะครับก็คือเป็น skin ของคิวเลนตัวนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือทางเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมนะได้อัปเดตเข้ามาเนาะก็จะเป็นคิวเลนร่างสีขาวแต่ว่าแบบตรงอาวุธนะครับจะเป็นสีทองทองนะครับดูเอฟเฟกต์การวิ่งต่างๆนะครับบอกเลยว่า skin ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยนั่นเองนะครับอาจจะเป็น skin legend หรือไม่ก็ limited นะครับอันนี้ต้องมารอลุ้นกันนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะจะเป็นการ spoil กิจกรรมนั่นเองนะครับที่ผมบอกว่าจะมีกิจกรรมของราเมงเข้ามานะครับเพื่อรับแบบอะไรนะหินแปลงหินเลื่อนขั้น skin EVO ฟรีนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือทางเซิร์ฟไต้หวันเนาะเขาได้ spoil มาก่อนแล้วนะครับผมแต่เกิดสมมติว่ากิจกรรมหลักมันเข้ามาตอนที่ผมลงนะครับยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดยังไม่ได้แล้วเขาเรียกไงอธิบายรายละเอียดต่างๆนั่นเองนะครับเพราะว่าเนี่ยผมอัดก่อนเนาะผมก็จะแบบเหมือนจะมาเป็น spoil แต่ไม่รู้จะได้ spoil หรือเปล่าเนาะผมก็ทำขึ้นเผื่อแบบว่า จี เอ็ม เขาแบบชอบ late นะครับผมนะก็คือ จี เอ็ม เขาจะอัปเดตตั้งแต่ตีสี่ถึงห้าโมงใช่ไหมคนแต่ผมบอกว่าน่าจะ late นั่นเองนะครับผมนะก็คือแบบอาจจะ late ไปสัก สองสาม ทุ่มอะไรประมาณนี้ก็เลยอัดคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมนี่ โอเคนะครับผมนะตอนแรกก็กะจะวันนี้แต่ว่าผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดไม่มีกิจกรรมเลยเนาะมันก็แบบอาจจะงงนะครับวันนี้ก็เลยขอแทรกกิจกรรม เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมนะก็คือเป็นกิจกรรมแบบว่านี่นะครับผมนะเป็นราเมงเทวดานั่นเองนะครับผมนะภายในกิจกรรมเนาะมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นั่นเองนะครับก็คือเป็นการแบบแลกโค้ดนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะก็คือนี่เราก็ login นะครับผมเราจะได้วัตถุดิบมานั่นเองนะครับผมนะเราก็ login หนึ่งครั้งจะได้วัตถุดิบเนาะแล้วก็มีเล่นโหมด ห้าวี ห้า หรือจัดอันดับนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมพอกดมามันก็จะมีตามนี้นั่นเองนะครับผมนะก็มีเส้นราเมงหมูชาชูสาหร่ายหน่อไม้อะไรประมาณนี้ทุกคนเออเสร็จแล้วนะครับผมนะเราก็สามารถที่จะไปทำอาหารได้นั่นเองนะครับผมนะส่วนอาหารเนาะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมขอราเมงหน่อไม้หน่อยนะครับผมหนึ่งที่นั่นเองนะครับผมนะเห็นไหมเสร็จแล้วนะครับผมนะอย่างนี้ผมก็ทำได้นะครับผมนะเพราะว่าผมมีเส้นนะครับผมนะผมมีหน่อไม้นั่นเองนะครับพอเสร็จแล้วเนาะเราก็กดตรงคำว่าทำอาหารได้นั่นเองนะครับเห็นไหมพอทำเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ราเมงหน่อไม้เสร็จแล้วนะครับเราก็กดส่งอาหารนั่นเองนะครับผมนะพอส่งไปเนาะนี่เห็นไหมเราก็จะได้หินเลื่อนขั้นวูคองระดับพื้นฐานนั่นเองนะครับผมนะส่วน ตรงนี้นะครับผมนะผมก็ถือว่าดีมากๆเลยเนาะผมมองว่าเห็นไหมพอเราทำราเมงหน่อไม้ไปแล้วทุกคนมันไม่ได้หายไปนั่นเองนะครับก็คือมันมีโอกาสที่จะกลับมาได้อีกนั่นเองนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าแบบวันหนึ่งทุกคนเออมันจะได้หินแปลงไอหินเลื่อนขั้นกี่เหรียญนะครับใครที่มีของเยอะมันก็จะได้เยอะนะครับส่วนตรงนี้นะครับผมนะก็คือเป็นการที่แบบโค้ดเราเนี่ยสามารถที่จะส่งให้เพื่อนได้และเราสามารถที่จะรับโค้ดจากเพื่อนได้อีกเช่นกันนั่นเองนะครับผมนะก็คือแบบต้องช่วยกันนะทุกคนสำหรับตรงนี้เนาะก็คือใครที่แบบอยากได้ก็ต้องแชร์โค้ดช่วยเหลือเพื่อนกันนั่นเองนะครับได้หินเลื่อนขั้นเราก็สามารถที่จะไปเลื่อนขั้นเป็นเลเวลสองได้นั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าต้องใช้กี่อันนั่นเองนะครับผมนะถึงจะได้นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันด้วยนะครับผมนะก็เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนั่นเองนะครับผมโอเคต่อไปนะครับผมนะก็น่าจะมาอัปเดตประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนนะครับผมนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นั่นเองนะครับผมนะส่วนของรางวัลก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะตามข้างบนเลยนะครับผมนะก็คือเป็นจำนวนออเดอร์สะสมนั่นเองนะครับก็จะมีชิ้นส่วน rune อิโมจินะครับผมรูปโปรไฟล์แล้วก็กรอบโปรไฟล์นั่นเองนะครับผมนะโอเคจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู spoil เต็มๆของทางเซิร์ฟไต้หวันกันดีกว่านะครับผมนี่การเดินทางไป East Solution นั่นเองนะครับผมนะเพื่อตอบแทนโกคูสำหรับการช่วยเหลือทัวร์นั่นเองนะครับผมนะงานโกคูราเมงช็อปนั่นเองอยู่บนเวทีนี้แล้วก็คือเป็นการทำการสั่งซื้อราเมงนะครับในแขกในงานเอ่อโกคูราเมงช็อปเนาะและ และได้รับหินตื่นนอนและของขวัญอื่นๆดีๆนะครับผมอันนี้คือแบบทางเซิร์ฟไต้หวันเขาจัดขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าของไทยผมว่าน่าจะมีเหมือนกันเนาะเพราะว่าเจมได้โพสต์มาแล้วนั่นเองนะครับนี่คุณต้องคลิกที่จะจัดส่งหลังการทำอาหารเพื่อทำการสั่งให้เสร็จสมบูรณ์นะครับสามารถดูคำสั่งซื้อได้ที่ปุ่มคลิก ที่ปุ่มสลับเพื่อดูนั่นเองนะครับจะเปิดรับออเดอร์ตามเวลาที่กำหนดด้วยนะครับในแต่ละวันนะครับและออเดอร์จะส่งในเวลาปิดเปิดเท่านั้นนะครับก็คือแบบเหมือนแบบเปิดหกโมงเช้าถึงเก้าโมงอย่างเงี้ยทุกคนเราก็ต้องทำจานนี้นะครับผมนะตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงถ้าเกิดสมมติว่าเลยเก้าโมงไปแล้วก็จะไม่สำเร็จนะครับอันนี้ผมมองว่าน่าจะไม่ได้หินเลื่อนขั้นหรือเปล่านะครับอันนี้คือแบบต้องเป๊ะๆเนาะนี่ส่วนผสมที่คนเลือกมอบให้เพื่อนของคุณหลังจากใช้ส่วนผสมจะหายไปโปรดทราบเมื่อคุณใช้มันนั่นเองนะครับผมคือแบบห้ามผิดห้ามอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับผมนี่ก็คือหน้ากิจกรรมนะครับผมนี่เป็นประมาณนี้เนาะส่วนตัวนี้ก็เป็นแบบบูคองนะครับผมนี่เห็นไหมเพื่อนๆสังเกตหินเลื่อนขั้นนะครับผมนี่เห็นไหมเขาก็มีการแจกฟรีนั่นเองนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะแจกกี่อันนะทุกคนจะแจกเป็นเลเวลสองเลยหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนั่นเองนะครับส่วนตัวนี้นะครับผมนะก็คือหน้าร้านนั่นเองนะครับผมคือแบบภาพโมเดลอะไรต่างๆเนี่ยคือแบบเกมนี้แบบพัฒนาไปไกลมากๆเลยนะครับภาพนี้สวยนะครับผมนี่เพื่อนๆดูเห็นป่ะมันก็จะมีอะไรเนี่ยแต่นี้เป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับผมนะก็อย่างที่รู้กันเนาะก็คือแบบห้ามทำพลาดนะครับต้องเสิร์ฟตามระยะเวลานั่นเองนะครับเดี๋ยวเขาจะบอกออเดอร์ของเรามาเนาะประมาณประมาณนี้นะครับอันนี้ผมมองว่าน่าจะค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับผมนะก็คือหน้าตาของราเมงนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมเขาก็จะบอกส่วนผสมแล้วนะครับมีเส้นราเมงมีไข่นะครับผมนี่มีเส้นมีสาหร่าย มีเส้นอันนี้เป็นอะไรเป็นไก่หรือเป็นหมูนะทุกคนแล้วก็มีเส้นแล้วก็มีผักนะครับผมนี่ผมมองว่าน่าจะเป็นประมาณสักสี่จานนะทุกคนเออสำหรับราเมงนะครับผมแต่ไม่แน่ก็อาจจะมีเยอะกว่านี้เนาะก็ต้องรอติดตามนะครับไม่รู้ว่าวัตถุดิบอ่ะมันจะหายากหรือหาง่ายยังไงนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะก็มาอัปเดต skin rank เข้ามานะครับผมนะใครที่รอติดตามก็สามารถเล่นได้เลยเนาะก็รับได้ง่ายๆนะครับผมรวมถึงผู้โชคดีนะครับผมนะที่ได้รับ skin ของเทวนานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ละกันนะครับผมนะก็คือคนนี้นั่นเองนะครับผมนะที่ไม่ได้อัดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ